รีวิวและบทวิเคราะห์ฉบับนี้นะคะ เป็นความคิดเห็นและความรู้สึกของเกาลัดที่นำมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟัง ในอีกมุมมองหนึ่งเท่านั้นนะคะ ไม่ได้ชี้นำชักจูงแต่อย่างใด เพราะว่าทุกความคิดเห็น ทุกความรู้สึกของเราเนี่ยก็ย่อมแตกต่างกันนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับฟัง เพราะเราไม่ได้บอกนะคะว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นมาตรฐานของสากลโลกแต่อย่างใดค่ะ
อันนี้ Contra สาม The Alien War Super Nintendo Entertainment System Super Famicom อะ Contra ภาคสาม เคียวนามิมีฉากด้วยอ่ะ เอเลี่ยนนี่คือมันจะขยันบุกโลกมากเลยเนาะ มีใช้ปืนคู่ได้ด้วยนี่ไงคุณ ที เอ็ม บอกนะ กด แอล อาร์ จะใช้ปืนคู่ได้ นี่มัน Devil Man หรือเอเลี่ยนเนี่ย นึกว่า Devil Man เวลายิงได้แค่กระโดดยิงคือ กด แอล อาร์ ใช้ปืนคู่ได้ด้วยเหรอ ยากจัด ฉันไปไม่ถึงอ่ะ อืม โอ้กด กดอย่างเงี้ยอย่างเดียวเลยอ่ะ กดแบบ แบบ <laughs> กดจ่อๆอย่างเดียว เอาแล้วโดนอะไรก่อน ท้อถอยมากเลย ไปเลย อย่ามายุ่งกับฉันเลย เอาโดนอะไรอ่ะ ไม่ยืนตรงนี้ ไม่ได้อีก ต้องลงข้างล่างอีก เดี๋ยวมาข้างหลังอีกนั่นไง ว่าแล้วไง วุ่นวายกันจริงเลย อะไรอ่ะ ขึ้นจึ๊บปุ๊บปุ๊บว้า โอ้มาค่ะ อ๋อยิงอย่างเดียว โอ้มา รถจะระเบิดแล้วอะ จะจะจะชนะไหมเนี่ย แล้วนี่ก็ปาระเบิดใส่หัวคืออะไรก่อน ท้อแท้มาก ยังไงนะ เวลาตายเริ่มตัวใหม่ หัวนิวเคลียร์จะ จะได้หนึ่งหัวเหรอ อันนี้คือเริ่มตั้งแต่แรกใหม่เลยอ่ะ โอ้โห ยากจัด กดค้างอย่างเดียวตอนนี้ โอ้ อย่ามายุ่งกับฉัน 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 อย่า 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 แค่เดินพาให้ผ่านตรงนี้ก็ยากแล้วเนี่ย จะยิงอะไรกันเยอะแยะก่อนตอนเนี้ย คือเอา อ่ะ คือ คือตอนเนี้ยแบบว่า กดยิงค้างแล้วกดหลบอย่างเดียวอะ เพราะไม่รู้ว่าจะต้องไปทางไหนอะตอนเนี้ย เออ เราก็ยืนข้างบนอย่างเงี้ยแหละ อันนี้มันเป็นปืนติดตามเนาะ อ๋อ ปืนติดตามไง แล้ว อะ เอ๊ะ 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 ต้องกดแต่ปืนติดตามอย่างเดียว แล้วก็แบบรีบวิ่งไปเลย แล้วก็เอารถถังยิงรัวๆ เอ้ย โอ้โห แล้วก็มาดีๆแล้วเนี่ย ยังไม่ถึงบอสอีกเหรอ ยังไม่ถึงบอสอีกเหรอเนี่ย นี่คืออะไร ไฟ ไฟลวก ไฟลวก โอ้โห แอล ไม่เอาจ้า ไม่เอาแอล เอ้ย อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ นี่ก็ยังไม่ ยังไม่ใช่เจอบอสอีกเหรอ ยังไม่ใช่บอสอีกเหรอเนี่ย นี่ยังไม่ใช่บอสอีกเหรอ ซีนี่คืออะไรอ่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย what what happened เฮ้ย มีไฟลวกด้วย เดี๋ยวนี่คืออะไร ต้องไปต่อเหรอ ขอไปต่อ มีเกาะด้วย มีเกาะด้วยภาคนี้ มั่ว อ้าว ยังมีสะเก็ดไฟเพื่ออะไรก่อนเนี่ย พระเจ้า ทำไมด่านมันยาวเกินป้า ยังไม่
สำหรับคลิปนี้นะคะเกาลัดก็ขอลาไปก่อน ครั้งหน้าจะเอาอะไรมาพูดให้ฟังอีกก็อย่าลืมติดตามกัน อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ